อืมเอามานอนมานอนตรงแม่กุ้งเอาขึ้นมาเอาลงไปก่อนลงไปก่อน ดูอุ้ยเนาะไหนดูสิ เอออุ้ยเอาฟิงกระโดดขึ้นมาหาแม่กุ้งหมดเลย ฮะมากระโดดหาแม่กุ้งหมดเลย ไป เดี๋ยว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  โอ้ยมาเกาะเกาะให้แม่กุ้งนี่หืม ลูกแมวร้อง ร้องหิวข้าว อืม หิวข้าวไหมหิวข้าวไหมเอ่ย หิวข้าวไหมเอ่ย อืม เพิ่งกินไปหยกหยกเนอะเดี๋ยวอีกเดี๋ยวอีกสามชั่วโมงค่อยกิน สวัสดีครับสวัสดีครับ อืมแม่กุ้งต้องมานั่งดูแลหนูตลอดเลยนี่ ดูเด็กๆเด็กแมวเขาเล่นเขาเล่น เขาเล่นแสนนี่ <laughs> อีกตัวนึงไปไหนล่ะฮะ เขาเล่นน่ารักเลยค่ะแฟนคลับ นี่ อืม เสียงร้องเสียงเสียงลูกแมวน้อยร้อง จ้า อืม จ้าอี จ้าอี อ่าอ่าขึ้นมาขึ้นมาหาแม่กุ้งมา มาขึ้นมามานั่งตักแม่กุ้งเลย ผมขออยู่ใกล้แม่กุ้งนะครับอืมน่ารักน่าชัง น่าเอ็นดูเลยแฟนคลับดูสิ ไฮ อืม มานั่งตักแม่กุ้งเลย <laughs> ไม่ยอมห่างเลยค่ะแฟนคลับ ไปทำอะไรลูก ฮะ อืม <laughs> หิวยังหิวกันหรือยังเดี๋ยวค่อยกินนะลูกเดี๋ยวกินนะเดี๋ยวค่อยกิน อืม เล่นทิชชู่ไหมเล่นทิชชู่ไหม เล่นทิชชู่หรือเปล่าเล่นทิชชู่หรือเปล่า ทิชชู่หรือเปล่า จ้าเอ๋ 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 อะไรจ้าอะไรจ้า อืม <laughs> น่ารัก จ้า จ้า หิวข้าวหรือยัง หืม เดี๋ยวแม่กุ้งให้หนูอีกเดี๋ยวแม่กุ้งให้หนูอีก ดูตัวนี้ปีนขึ้นมาเลยดูเนี่ย จ้าเอ๋ จ้าเอ๋ นั่งตักแม่กุ้งเลย นั่ง จ้าเอ๋ ผมนอนครับผมนอนแล้วครับ <laughs> ผมนอนแล้วครับ ผมนอนครับบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ